ไม่
ไส้เดือนที่เราเอาไปปักเบ็ดนะครับเนาะ
เนี่ยเขาไปตอนนี้มันเพือกตกเบ็ดเลย
ครับ
เนี่ยชอบที่สุด
เรียกมาบ่อยเลย
ครับก็สั่งวันหนึ่งก็ ขายได้ตั้งแต่เช้ามานี่ก็ได้400-500
400-500 แล้ว
ครับ
โอ้อย่างนี้ได้ทุกวันไหมครับเนี่ย
มันก็จะมีวันศุกร์ก็เยอะหน่อยเพราะเสาร์อาทิตย์เขาหยุดไง
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูครับวิธีการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ว่ามีวิธีการและก็ขั้นตอนเลี้ยงกันยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงครับเลี้ยงไส้เดือนมานานยังครับ
ก็ไส้เดือนนี่ผมก็เลี้ยงพร้อมๆกับปลาไหลความคิดผมที่แรกเลยผมจะเอาไอ้ตัวไอ้เดือนเนี่ยไปเลี้ยงปลาไหลที
ปลาไหล อ๋อ
เลย พอตอนเนี้ย มันก็ดีไส้เดือนนี่ดีมากเลยแล้วมันมีอะไร ขุยแม่งก็ขายได้
ครับ
ขี้มูลในเดือนเนี่ยนะ
มูลไส้เดือนเนาะ
ครับ
ขายใส่ถุงได้
ใส่ถุงได้ขายไปโล
ตัวมันก็ขายได้
ตัวก็โล500
โล500นะ
ครับ
ไหนขอดูตัวหน่อยครับเป็นยังไง
นี่มาดูเลยเนี่ยผมคุยมาเช้าขายไป ขายเผือกตกเบ็ด
หลักๆแล้วคือลูกค้าเราทางไหนครับครับ
ก็ เผือกตกเบ็ดเผือก
พวกตกเบ็ดเนาะ
ครับแล้วก็ คือขยายไปเรื่องเนี่ย
เราต้องเตรียมบ่อเตรียมดินยังไงบ้างครับก่อนการเริ่มเลี้ยงครับ
ก็ต้องเอาขี้งัว
ขี้งัว
มาแช่น้ำเนี่ยให้หมดแก๊ส นั่นนะผมแช่ไว้นะ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับขั้นตอนเริ่มแรกเลยเริ่มตั้งจากเริ่ม
ไอ้นั้นมัน
อ๋ออันนี้เป็นขี้มูลวัว
ครับ
เอามาแช่หมักอย่างนี้นานไหมครับ
ก็ให้มันหมดอะให้หมดแก๊ส
ให้หมดแก๊สประมาณสักกี่วัน
3 วัน 4 วันนั่นแหละถ้าเร่งหน่อยก็3
3 วัน
วัน 4 วันแล้วขยันขยันถ่ายน้ำหน่อยแล้วคน
ครับผม อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าวิธีอะไรครับ
ก็แช่มันจืดให้มันหมดแก๊สหมดอะไรเพราะว่าเยี่ยวงัวมันเหม็นแล้วมันเค็มมันนะ
อ๋อมันมีสารมีกรดมีอะไรเนาะต่างๆก็คือเราเอามาล้างตัวนั้นออก
ครับ ครับ ครับเขาเรียกอะไรภาษาไอเดือนเขาเรียกอะไร grading อะไรผมก็
โอ้
ภาษาอังกฤษไอ้พวกนี้ผมไม่
bedding
อะไร grading ผมไม่เอาแล้วผมว่าขี้งัวเนี่ยแช่น้ำใครมาถามก็ขี้งัวแช่น้ำ
ครับผมขั้นตอนต่อไปครับ
แล้วก็มานี่เอามา
ทำไงต่อ มานี่
ก่อนนั้นนะเราต้องเอาตัวนี้ออกร่
อ๋อร่อนปุ๋ยร่อน
อนปุ๋ยเอาตัวออก เนี่ยเอาตัว ออกนั่นที่ผมร่อนไว้แบบนี้ เนี่ยในถุงเนี่ย ทีนี้ร่อนไว้แล้วนะ
อ๋อ อันนี้คือ ไส้เดือน
ทีนี้เนี่ยมูลมัน
อ๋อมูลมัน
ครับ
ที่ร่อนไปแล้วเนาะ
ครับกระสอบนี่ก็200เนี่ย
กระสอบเนี่ย
ครับ
กระสอบเขาเรียกว่าอะไรนะมูลวัว
ไอ้นี่ไอ้ขุยไอ้เดือนนี่แหละ
ขุยเดือน
เนี่ย
ครับ กระสอบหนึ่ง200เลย
ครับโล10 บาท
เอาไปใส่ปลูกต้นไม้เนาะ
ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรที่เขานิยมมันตอนเนี้ยพวกเนี้ย
ครับ
มันจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น
ขั้นตอนที่ต่อจากการแช่มูลวัวนั่นคืออะไรครับลุง
จากแค่นั้นแล้วนะ
ครับ
เราต้องร่อนในนี้ก่อน ร่อนเอา เพราะว่าเราต้องถ้าเรามีวงเยอะ
อืม
ๆก็เอาไอ้นั้นมาใส่ก่อนได้เลยเพราะร่อนตัวไอ้ร่อนนี้เสร็จก็เอาตัวเทใส่
อ๋อครับ
มันก็ง่ายๆมันก็ไม่ยากเลย
อืม คือก็คือตากแห้งก่อนไหม
ไม่ต้องตาก
ไม่ต้องตากร่อนเลย
ครับ ไอเนี้ยนะ
ครับ
หรือไอ้โน้นอ่ะไม่ต้องตากพอเอาเปิดน้ำล้างหน่อยขีดน้ำล้างให้เอี่ยม แล้วก็มาใส่
เอามาใส่เลย
เนี่ยมันที่แรกผมใส่เยอะนะรอยเนี่ย
ครับ
เราย่อยแล้วเหลือเท่านี้
โอ้ประมาณว่าเป็นอาหารของเขา
ครับคือว่ามัน้
โอ
ไอ้พวกนี้หนึ่งกินเก่งขยายไว ไอ้พันธุ์เนี่ย
ก็คือว่ามูลวัวนี่จะเป็นอาหารของไส้เดือน
ครับ
อื
งัวนมนะ
ม ครับครับ วัวนม
ครับงัวนมงัวพื้นบ้านก็ได้
ถ้าเกิดอย่างอื่นได้ไหมมูลอย่างอื่นได้ไหมมูลควายอย่างเงี้ย
ผมไม่เคยนะ
ไม่เคยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอดูตัวอีกทีนึง เยอะๆได้ไหม
นี่ก็ได้
เยอะไหม
เนี่ย
โอ้
มีทุกอ่าง
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
อะไรนะ AF ไง
AF
ครับ
โอ้
เนี่ย
แบบนี้เลี้ยงง่ายไหมครับ
ง่ายขยายเร็ว
ง่าย ขยายเร็ว
โตไว
แล้วเขาขยายกันยังไงครับเนี่ย
ขยายมันมีไข่
มีไข่เหรอ
ครับ
โอ้
มีไข่
ไส้เดือน
ที่แรกผมเอ๊ะมันก็ ไอเดือนมันจะขยายได้ไงเขาบอกมีไข่จะมีได้ยังไง
เริ่มแรกที่ลุงจะเลี้ยงก็คือว่าจะเอาเป็นอาหารของปลาไหล
ปลาไหลที่เราไปดูกินนี้
โอ้ครับ อันนี้ก็คือใส่ถุงขายได้เลยเหรอหรือว่าไงครับ
ไอเดือนน่ะเหรอ
เราต้องคัดไซส์ยังไงบ้าง
ไม่ต้องคัดร่อนมันจะเท่ากันเลย ร่อนแล้วเนี่ยมันเนี่ยที่ร่อนผมอยู่โน่น
ลุงร่อนให้ดูได้ไหม
ฮะ
ร่อนผมอยากดูตัวที่มันเป็นก้อนๆนะ
ร่อนดูสักหน่อยนะ
ครับร่อนดูสักหน่อยนึงเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยตัวน้อย ขายโลละเท่าไหร่นะลุง
500
500เลยเหรอโอ้มูลขายยังไงครับ
ครับ หมุนผมขายถูกก็เขาโล10 บาทเอง
โล10 บาทเนาะ
ครับออกแบบว่าขายผู้พวกที่ว่าเขาไปทำ
ครับ
อะไรแคนตัสยังไง
อันนี้คือทั้งหมดเลยไหม
นะเนี่ยผมเตรียมไว้หมดเลยนะ
มูลไส้เดือน
นี่เถอะ ครับไม่ใช่หมูนี่นั่นที่ว่าขี้งัวนี่แต่ผมจะมาทำให้นี่นะ มาเตรียมอย่างนี้นะ
อ๋ออันนี้คือร่อน
ครับ
และที่ออกมานี่คือเราเอาไปขายได้เลย
ได้เลย
ถ้าเกิดเราเอาไปเลี้ยงต่อได้ไหมครับ
ไอ้อะไรอ่ะ
เนี่ยที่เอา เขาเรียกว่าอะไรที่ออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อมูลในเดือนอะไร
ครับ
ถ้ามีไข่ก็เอาไปขยายต่อได้
ไม่เราเอาไปเลี้ยงไส้เดือนต่อได้ไหม
ไม่ได้แล้วมัน
ไม่ได้ละ
ไม่มีอาหารอะไรแล้ว
อ๋อไม่มีอาหารแล้ว
ครับ
ครับ
เห็นไหม
ทำอย่างนี้เลยเนาะ
ครับเนี่ยมันจะออก
อ๋อ
นี่
โอ้ครับ โลละ500
ครับเนี่ยเห็นไหม
เห็นครับ
ไอเดือนนี้แหละ
อย่างนี้เราไปทอดกินได้ไหมเนี่ย
<laughs> บางคนเขา แต่ไม่เห็นคุณค่าแต่ผม เขาเรียกอะไรอย่าดูถูกเงิน9 บาท 10 บาทนะ
ครับ
มันก็
อ๋อครับ
ตอนนั้นหนึ่งเรา
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก ง่าย
ตัวมันก็อย่างนี้นี่เองนะครับ
ๆครับ นี่
ไส้เดือนที่เราเอาไปปักเบ็ดนะครับเนาะ
เนี่ยเขาไปตอนนี้มันเพื่อตกเบ็ดเลย
ครับ
เนี่ยชอบที่สุด
เรียกมาบ่อยเลย
ครับก็สั่งวันหนึ่งก็ ขายได้ตั้งแต่เช้ามานี่ก็ได้400-500
400-500 ละ
ครับ
โอ้อย่างนี้ได้ทุกวันไหมครับเนี่ย
มันก็จะมีวันศุกร์ก็เยอะหน่อยเพราะเสาร์อาทิตย์เขาหยุดไง
อ๋อวันเสาร์วันอาทิตย์
เพื่อราชการเขาจะไปพักผ่อนตกเบ็ดตก
กลุ่มนักตกปลาเนาะ
ครับ
มาซื้อไส้เดือนหน่อยลุง ประมาณนี้
ครับ
ได้ละ400-500เช้าหนึ่งโอ
มาเลยใครอยาก้สนใจมานี่เลย
ครับ ถ้าเกิดมีคนอยากจะศึกษานะครับข้อมูลหรือว่าวิธีการเลี้ยงต่างๆ ติดต่อได้ที่ไหนครับลุง
อดีตผู้ใหญ่หนุ่ยบ้านคลองตะเงาหมู่ที่5ตำบลท่าบัวอำเภอโพทะเลนี่ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 087-118-2027 087-118-2027
ครับ ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ
ครับ
ครับผมถ้าเกิดใครอยากจะมีอาชีพเสริม
ครับ
หรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักได้ไหมลุง
เอาได้เลย
ได้เลย
ถ้าสนใจได้เลย
เลี้ยงหลายๆบ่อเอาเนาะ
ครับ
โอ้ครับ
โอ้นี่ก็ผมไปขายทีถ้า ผมร่อนหมดนี่ก็ได้เงินหลัก 2,000
โอ้
เนี่ยนะ
ครับผม
เนี่ยอ่างนี่200 กว่างั้นเลยเนี่ย
บ่อหนึ่งเนี่ย
ครับเนี่ยบ่อวงเนี่ย
ตีมูลค่าหนึ่ง มูลค่าของเงิน
ครับ
โอ้ครับ
มันก็เนี่ยมันก็ได้ถ้าเราขายตัวด้วยอ่างนึงก็ตก400-500 บาท
ครับผม
มันง่าย
มูลก็ขายได้ตัวก็ขายได้เนาะ
ๆขายได้หมด
ขายได้หมดเลย
ครับ
โอ้เยี่ยมเลย ไอ้ที่เป็นกระสอบนี่ก็คือ
ขี้งัว
ขี้วัวเนาะ
ครับผมเก็บไว้ไง
คือเราไปซื้อมาอย่างมากเลยใช่ไหมแบบเอามาทีนึงก็เยอะเลย
ก็20 30 40เพราะว่าหน้าฝนนี่ผมจะเก็บไว้ไงเพราะว่างัวมัน
อ๋อ
ฝนตกมันไม่เขาตากแห้งไม่ให้เราไม่ได้
ครับ
กระสอบไป25 บาท
ครับ
นี่ ได้
โอเคครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อคุณลุงได้นะครับ
<laughs> ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเปิดดู
โอ้ลุงมีของดี
โอ้โห
อุ้ย
<laughs>
หักหรือเปล่า
ไม่แตกครับ มันอยู่ที่คนชอบไหม
ครับ
<laughs> อันนี้ชายชนต้นนี้เดี๋ยวผมยกออกมาให้ดู ต้นนี้
อันนี้นะ
ครับ
ราคาต้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่
โอ้โหมันก็หลายพันอยู่อะ
หลายพันเนาะ
ครับแล้วว่า
ลุงได้มายังไงครับเนี่ย
ก็ไปซื้อมาซื้อเสี่ยงมาไง
ซื้อเสียงมา
ครับมาซื้อมาแล้วมาเสี่ยงเอาว่า เขาจะมีไอ้นี้แดงให้เราไหม
ครับ
ไอ้สีแดงเนี่ยนะ เนี่ยไอ้
อืม
เขาเรียกอะไรเรียกหลอด แล้วก็ มันจะออกมาสีแดงอย่างนี้
ครับ
เนี่ย มันจะแพงที่ว่า <laughs> ไอ้แต้มสีแดงนี้
อืม
เนี่ยหมูในเดือนเนี่ยมาปลูกเนี่ยไม่ต้องเอาปุ๋ยอะไรใส่ แน่นอน
เนาะ
ครับผมไม่เคยเอาปุ๋ยอะไรใส่เลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยผมซื้อมาก็ ต้นเล็กกับต้นนี้หน่อยเนี่ย ต้นละ500
เนาะ
ครับ
<laughs>
แล้วมาเสี่ยงเอาไหม
ครับ
ถ้ามันออกแดงให้เราเนี่ยถือว่าเราโชคดีออกแดง
อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยลุง
นะ มันก็
ไอ้ตัวนั้นนะ
นี่ อีนั่นไอ้
บอลกระดาษด่างไหมใช่ไหม
ครับ อีนั่นไอ้อะไรเขาเรียกภูด่างงาช้าง
ภูด่างงาช้าง
ครับอีโน่นภูด่างหินอ่อน
<laughs>
<laughs>
แล้วแต่คนชอบนะ
ครับมันก็นี่แหละผม
เออ มีหลายอย่าง
ครับ
อืม
ไอ้เนี่ยไอ้พูดไอ้เนี่ยไอ้พวกต้นไม้ก็ใครสนใจก็มาดูได้
ครับ
นะ มาที่นี่มีที่ดูหลายอย่างนะ
ครับผม อ๋อข้างในนี่เป็นอะไรนะครับเป็นบ่ออะไร
บ่อเพาะลูกปลาหมอ
อ๋อ อ๋อปลาหมอพันธุ์อะไร
พันธุ์ชุมพร
ชุมพรเหรอ?